สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ5 บาทปีพ.ศ.นี้นะครับท่าน ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ แต่ก็ เห็นความชัดเจนอยู่นะครับท่านดูครับอย่างเช่นตัวหนังสือบรมรูปพระองค์ท่านแล้วก็เก้าเหลี่ยมนั่นนะครับท่าน เป็นเหรียญที่คมชัดแจ๋วมากครับ คิวเปอร์นิเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ยสำหรับ พระเศียรเล็กทุกพศครับที่เป็นพระเศียรเล็กนะครับท่าน พระเศียรเล็กอย่างหนาอย่างนี้ครับรู้สึกว่า น้ำหนัก จะเกินกันไปเยอะครับกับ พระเศียรใหญ่อย่างบางนะครับท่าน มันเป็น พูดง่ายๆก็คือครับที่ แต่ก็สภาพสวยงามกว่ากันเยอะแยะนะครับท่านเพราะว่าเหรียญพระเศียรใหญ่นั้นบางเนี่ยแล้วสภาพไม่สวยเท่าเหมือนกับ นี่ครับพระเศียรเล็กอย่างหนานี่ครับท่าน เรามาดูครับว่าเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่านเหรียญที่ผ่านการใช้แล้วตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่สำหรับ UNC แล้วเท่าที่ผมมองอยู่นี่ราคาสูงมากนะครับท่าน แต่จำนวนการผลิตนี่นะครับมองไม่ค่อยชัดครับต้องดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ยเก้าเหลี่ยมนะครับดูไงครับนับดูก็ได้ครับว่าเก้าเหลี่ยมไหมอะไรประมาณนั้นแหละครับท่านเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ย จุด เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่าน แล้วบรมรูปพระองค์ท่านไหนดูสิครับเป็นยังไงบ้างครับเนี่ยสุดยอดจริงครับท่านคมชัดแจ๋วมากนะครับสำหรับบรมรูปพระองค์ท่านครับ มาดูขอบเฟืองเหรียญนี้ครับโอ้โห สุดยอดครับขอบเฟือง ขอบเฟืองครับขอบเฟืองนิกเกิลผสมทองแดงนะครับนี่ก็มีเห็นรอยบุบรอยบี้แล้วนะครับแต่ไม่มากครับท่าน แค่จุดเดียวเองครับท่าน สำหรับขอบเฟืองนี่นะครับนี่นะครับ ยังไงเหรียญหลุดมือนี่น้อยนักน้อยหนาที่จะเอา ทางตรงลงครับส่วนมากจะเป็นเหลี่ยมมากกว่าครับที่ถูกพื้นก่อน ถูกตกลงพื้นก่อนแล้วมันก็จะบุบบี้บี้อยู่ประมาณนั้นนะครับท่าน นี่ครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่ครับ นี่ครับรู้สึกว่าจะไม่ชัดนะครับเนี่ย โอเคเห็นชัดเจนนะครับพลิกกล้องขึ้นนิดหนึ่งครับ ประเทศไทยครับพ.ศ. 2531ครับท่าน2531นะครับ ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับเนี่ยสำหรับปีพศนี้นะครับ2531นี้นะครับท่านอันดับที่เท่าไหร่เอ่ย อันดับที่9ครับท่าน อันดับที่9นะครับสำหรับปี2531นี้นะครับท่าน กว่าจะหาเจอได้เรียกหูอื้อเลยนะครับเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะครับสำหรับเหรียญนี้ที่ผมได้มานะครับท่าน 74เหรียญนี้นะครับท่าน ได้มาก่อนหน้านั้น73ครับ74เหรียญนี้ครับท่านถ้าที่ผมจำได้นะ ผมจะแยกเป็นหมวดหมู่ครับ ถ้าเป็น1ใน10อันดับที่หายากผมจะแยกเป็นหมวดหมู่ไว้ครับแต่ถ้าไม่ได้ติดอยู่1ใน10อันดับที่หายากนั้นผมรวมกันหมดเลยครับ จะเป็นกี่เหรียญผมไม่รู้ครับรวมกันหมดเลย ส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามครับ ก็ต่ำลงมาอีกนิดครับกระเบื้องครับ สำหรับปี31นี้เหรียญนี้ครับไม่ค่อยเห็นกระเบื้องเลยครับ ริบหรี่เต็มทนครับดูยังไงก็เหมือนกันครับลบทิ้งไปหมดเลยครับไม่เห็นมีเลยครับเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับสำหรับเหรียญนี้ครับ ส่วนด้านล่างสุดคือ5บาทไทยก็5บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2531 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่24มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยมองไม่ชัดเลยครับอยู่ไกลเกิน 44,503,000 เหรียญนะครับท่าน 44,503,000 เหรียญนะครับท่าน ในระดับ UNC นะครับ ตกอยู่ที่เหรียญละ180 บาทครับท่าน โอ้โหครับ ทำไมสูงขนาดนั้นเนี่ย180 บาทเลยนะครับเนี่ย สำหรับปี2531นี่นะครับ ทั้งที่ผลิตเยอะ ถึง44ล้านครับแต่ปัญหาก็คือติดอยู่1ใน10อันดับที่หายากครับราคาเลยขยับสูงครับท่าน สำหรับปีนี้นะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เลยครับตกอยู่ที่เหรียญละ30-50 บาทเลยนะครับ